สวัสดีนักเรียนทุกคน เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูกวาง วันนี้เจอกับนักเรียนชั้นป.2 นะคะ ในส่วนของเรื่องความหมายของการคูณนะคะ เราขึ้นเรื่องใหม่เนาะวันนี้เนาะ จากเรื่องครั้งที่แล้วครูกวางก็ฝากให้นักเรียนได้ทบทวนด้วยนะคะ เราจะมีการสอบเก็บคะแนนท้ายบทเช่นเคยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เรื่องของวันนี้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 154 นะคะ เราจะมาดูเกี่ยวกับการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกแล้วก็แสดงการคูณนะคะ ซึ่งนักเรียนดูรูปภาพนะคะ ดูรูปภาพจะมีขวดโหลอยู่ทั้งหมด 5 ขวดเห็นไหมเอ่ยนะคะ ภายในขวดโหลก็จะมีผลไม้อยู่แต่ละขวดก็คือ 4 ลูก 4 ลูกใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าผลไม้ที่อยู่ในขวดโหลนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ เราก็นำอะไรคะ ขวดโหลใบที่ 1 ก็คือ 4 ใช่ไหมคะ ขวดโหลใบที่ 2 ก็คือ 4 4 บวก 4 บวก 4 บวก 4 เห็นไหมเอ่ย บวกกัน แล้วก็จะได้เท่ากับทั้งหมด 20 ลูกนั่นเองนะคะสำหรับประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนักเรียนจะเห็นว่าจะมีขวดโหลอยู่ทั้งหมด 5 ขวดใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่า 4 บวกกัน 5 ครั้งใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 5 คูณอยู่กับ 4 ซึ่งเท่ากับ 20 นั่นเองค่ะ มาดูในตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ลูกพลับนะคะ แต่ละจานเห็นไหมเอ่ย ลูกพลับสีแดงแดงส้มๆนะคะ แต่ละจานจะมีอยู่ในจาน 5 ลูก 5 ลูก 5 ลูก เห็นไหมคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าลูกพลับมีจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเราเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกก็คือนำ5บวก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 กันให้หมดเลย กี่ครั้งคะ 6 ครั้งใช่ไหม ก็จะได้เท่ากับ 30 ลูก ถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลากับการบวกที่เป็นจำนวนเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องนำลูกพลับแต่ละจานเนี่ย 5 ลูกนะคะ แล้วคูณด้วยจำนวนกี่จานทั้งหมดคะ 6 จานก็จะได้เท่ากับ 30 คำตอบเหมือนกันเลยนะคะ นั่นคือสำหรับประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ อาจจะมีอะไรคะ ผลไม้ลูกสาลี่นะคะ อยู่ในถาดนะคะ แต่ละถาด 2 ลูกนะคะ มีทั้งหมด 4 ถาด ก็นำ2บวก2บวก2บวก2 4 ตัวนั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 8 ลูกนะคะ ถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณ นั่นก็คือแต่ละถาดนั้นมี 2 ลูก ก็คูณด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 8 นะคะ ส่วนของข้อ 3 แตงโมนะคะ แตงโมมันใส่อยู่ในถุงละ 1 ลูก เห็นไหมเอ่ย แล้วก็นำ1บวก1บวก1มีทั้งหมด 7 ลูก ก็จะได้เท่ากับ 7 หรือเขียนในรูปการคูณก็คือ1คูณ7เท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ นักเรียนลองทำในหน้า 155 เองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำในหน้า 155 เอง แต่ว่าคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ในส่วนของข้อ 1 นะคะ2บวก2อันนี้ไม่มีรูปให้ดูแล้วนะ2บวก2บวก2ได้เท่าไหร่คะบวกกัน3ตัวก็จะได้เท่ากับ6ใช่ไหมคะถ้าเขียนในอยู่ในรูปการคูณก็คือ2คูณกันกี่ครั้งคะ3ครั้งก็จะได้เท่ากับ6เช่นกัน0ค่ะ เห็นไหมคะการบวกก็คือ0แล้วก็0คูณกับอะไรคะคูณกับ5ตัวใช่ไหม0คูณกัน5ครั้งก็จะได้เท่ากับ0อะไรก็ตามที่คูณกับ0ก็ได้0นะคะ ในส่วนของข้อ3นะคะ3บวกกันเท่าไหร่กี่ตัว3บวก3บวก3บวก3เห็นไหมคะ ได้เท่ากับ30นะคะสำหรับการบวกทีนี้ประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณจะได้ว่า3นะคะคูณกัน กี่ตัวคะ10ตัวนั่นเองก็จะได้เท่ากับ30เช่นเดียวกันนะคะข้อ4ทำเองนะคะลูกส่วนข้อ5นะคะมีลูกเสือ3กองนะคะกองละ17คนมีลูกเสือทั้งหมด51คนเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้นั่นก็คือ มีกองละ17คนแล้วก็คูณด้วย3กองก็จะเท่ากับ51ส่วนในข้อ6นะคะนักเรียนสามารถอ่านโจทย์แล้วก็ทำเองนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของหน้า156นะคะ ข้อที่3นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ4คูณ2เท่ากับ8นั่นหมายความว่าอะไรคะ แบ่งออกเป็น4กองนั่นเองนะคะแล้วก็คูณด้วย ที่เราแบ่งแต่ละกองก็คือ2ลูกใช่ไหมคะดังตัวอย่างนะคะที่ทำกรอบสีแดงๆนะคะ2 2 2ก็คือจะได้4กองนะคะ ก็4คูณ2เท่ากับ8ในส่วนของข้อ1นะคะ1คูณ3เท่ากับ3นะคะก็สามารถแบ่งออกได้ทั้งหมดเลยก็คือ1กองนะคะเท่ากับ3ส่วนข้อ2นะคะ3คูณ1ได้เท่ากับ3นั่นหมายความว่าแบ่งแอปเปิลออกเป็น3กองนั่นเองนะคะแล้วก็คูณด้วย1เพราะว่าแต่ละกองนั้นมี1ลูกใช่ไหมคะ ในส่วนของข้อ3นะคะ แบ่งออกเป็น2กองนะคะซึ่งแต่ละกองได้4ลูกนะคะก็จะได้2คูณ4เท่ากับ8เนาะ เรามาดูข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ มาดูในหน้า157นะคะจากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณนะคะมีไข่ไก่อยู่ในถาดทั้งหมด6ฟองนะคะประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณจะเห็นว่าแต่ละแถวแบ่งเป็น2แถว2แถวไม่เอ่ยแล้วก็คูณด้วย3นะคะคูณด้วย3แต่ละแถวแต่ละ แนวตั้งใช่ไหมคะมีอยู่2ลูก2ลูกซึ่งมี3กองก็จะได้เท่ากับ6หรือจะเอาสลับที่เป็น3คูณ2ก็ได้เท่ากับ6ความหมายเช่นเดียวกันนั่นก็คือได้คำตอบเท่ากันนะคะในส่วนของข้อ1นะคะสตรอเบอรี่ค่ะแต่ละแถวจะมีทั้งหมด 4 ลูกใช่ไหมคะ ในแนวนอน ส่วนในแนวตั้งก็คือจะมี 3 ลูกที่เข้าเรียงกันนะคะ ก็สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้เป็น3คูณ4เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย12 นั่นเองนะคะ หรือ4คูณ3ก็จะได้เท่ากับ 12แสดงว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ไม่ว่าเราจะเอา3คูณ4หรือ4คูณ3ก็จะได้คำตอบเท่ากันเห็นไหมเอ่ย จะเอา2คูณ3หรือ3คูณ2ก็จะได้คำตอบเท่ากันเช่นเดียวกัน เดี๋ยวนักเรียนลองทำเองนะคะในหน้า 157 ในส่วนของข้อ 2 ข้อ 3 เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของหน้า 158 นะคะก็ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะที่ครูกวางบอกเมื่อกี้ว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่อย่างเช่นข้อที่ 1 3คูณ2ก็จะได้เท่ากับ2คูณ3นั่นเองก็คือคำตอบเท่ากันนะคะ ข้อ2ค่ะ5คูณ4ก็จะได้เท่ากับ4คูณ5เนาะ ข้อ3 15คูณ8ก็จะได้เท่ากับ8คูณ15นะคะ ข้อ4ข้อ5นักเรียนเติมเองนะคะ ส่วนในส่วนของหน้า 158 ในข้อ3ใหญ่นะคะ นักเรียนลองวงกลมล้อมรอบจุดที่เขากำหนดให้นะคะ อย่างเช่นข้อ อันตัวอย่างแรกนะคะ2คูณ3เท่ากับ6เห็นไหมคะ เขาก็ วง คำตอบก็คือ2ข้างหน้านี่คือ2แถวนะคะ ส่วนตัวคูณด้านหลังก็คือ ในแนวตั้งก็คือหลักนั่นเองนะคะ2แถว3หลักก็จะเท่ากับ6หรือ2แถว2หลัก นะคะ3แถวคือ3คูณ2ก็จะเท่ากับ6เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะในหน้า158นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะส่งคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ